รับทรัพย์กันตั้งแต่ต้นปีเลยนะคะสำหรับครอบครัวแย้มนามกับการตอบรับเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับผลิตภัณฑ์ผ้าอ้อมสำเร็จรูป Cherry Baby ผ้าอ้อมสำเร็จรูปนวัตกรรมใหม่จากประเทศญี่ปุ่น ส่งตรงเพื่อคนไทยได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ โดยได้ทำการ Grand Opening CHERRY Baby นะคะเปิดตัวผลิตภัณฑ์และพรีเซนเตอร์ครอบครัวแย้มนาม ทั้งคุณชาคริตและภรรยาคนสวยคุณแอน ภัททิลารวมถึงลูกชายหัวแก้วหัวแหวนอย่างน้องโพนะคะอย่างเป็นทางการไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ 6 มกราคมที่ผ่านมา ณ ลานอีเดนชั้น 1 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์นำโดยคุณศิริศักดิ์ ศิริธัญรัตน์นะคะประธานกรรมการบริหารบริษัท ที พลัส สกินแคร์ จำกัด
ครับรับประกันในคุณภาพนุ่ม บาง สบาย กระชับ แล้วก็ซึมซับ ได้ ปริมาณมากนะครับ แล้วก็แห้งเร็ว แล้วก็สามารถเหมาะกับคุณแม่มือใหม่ที่มีเส้น บอกเมื่อถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนผ้าอ้อม
อันนี้ค่ะอันนี้
ใช่มีเส้นวัดความชื้นให้อะไรเงี้ย
ใช่คือเวลาเราใช้เนี่ย
เส้นสีเหลืองๆดูง่ายมากถ้าเกิดเริ่มเขียวก็เปลี่ยนได้เลย
ใช่เราก็จะเปิดดูแค่แถบแค่นั้นเองเราไม่ต้องเปิดดูผ้าอ้อมดู
สำหรับผลิตภัณฑ์ผ้าอ้อมสำเร็จรูป Cherry Baby นะคะมาพร้อมด้วยคุณภาพและมาตรฐานของผลิตภัณฑ์ในระดับสากล โดยมาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่ให้ความบางแต่กระชับ แถมดูดซับได้เป็นอย่างดี แถมที่สำคัญนะคะยังปลอดภัยและไม่ทำให้เกิดการระคายเคือง อีกทั้งยังสามารถสวมใส่ได้อย่างสะดวกและก็ง่ายดาย โดยถูกนำเข้าและจัดจำหน่ายโดยบริษัท ที พลัส สกินแคร์ จำกัด คุณผู้ชมนะคะสามารถหาซื้อผลิตภัณฑ์ผ้าอ้อมสำเร็จรูป Cherry Baby ได้แล้ววันนี้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ หรือจะติดตามรายละเอียดโปรโมชั่นแล้วก็กิจกรรมรวมไปถึงข่าวสารต่างๆของ Cherry Baby นะคะได้ที่ Facebook Fanpage Cherry Baby นั่นเองค่ะ